สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมพาพวกเรามายืนอยู่ ที่ไหนเอ่ยใครทายถูกบ้าง <laughs> มีแบบกักไว้ด้วยไม่บอกด้วย อ่ะผมให้ดูบรรยากาศ ติ๊กตอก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  ให้พวกเราดูบรรยากาศ ผมยืนอยู่ที่ไหนเอ่ย ใครทายถูก ถ้าใครทายถูกตั้งแต่แรก แสดงว่าท่านเก่งมาก นี่ ใครทายไม่ถูกก็เก่งกันแหละเพราะเดี๋ยวผมจะเฉลย วันนี้ผมพาพวกเรามายืนอยู่ที่สะพานไก่นะครับ นี่สะพานไก่ ใครเคยได้ยินมั่งสะพานไก่ นั่นว่าแล้วมีเสียงไก่ขันเลย แอกอีเอกเอกเลยสะพานไก่ สะพานไก่นะครับ นี่ มีทั้งไก่มีทั้งเป็ดเลย นี่ มีทั้งไก่มีทั้งเป็ด นี่ นี่ สะพานไก่นี่นะครับ ก็เป็นสะพานที่ อยู่ ที่ตลาดคลองเตยครับผม ตลาดคลองเตยนะครับก็จะมีสะพานไก่ ถัดจากสะพานไก่ไปทางด้านโน้นที่เราเห็นสะพานก็ตรงนั้นเป็นสะพานไม้ นะครับสะพานเหล่านี้ก็มีอายุหลายสิบปีแล้วล่ะครับ แล้วคลองที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นคลอง เขาเรียกว่าคลองหัวลำโพงนะชื่อมันคลองหัวลำโพงคือมันก็ไล่มาจากหัวลำโพงนั่นแหละ นะไล่มาจากหัวลำโพงไล่มาจากสุขุมวิท พาพวกเรามา ดู นี่ แล้วจุดตรงนี้นะครับ ที่ผมจะพาพวกเรามายืนดู จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาเรียกว่าตลาดลาว นะครับ ที่เรามีที่เห็นมีแท่ง barrier สีแดงๆตลอดแนวเนี่ยแล้วพื้นฟุตบาทสวยๆนี่นะครับอันนี้เขาเรียกตลาดลาวณปัจจุบันเป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับ ก็คือเขาก็ เชิญพวกพ่อค้าแม่ค้านะครับที่เคยขายอยู่เนี่ย ให้ไปขายข้างในตลาด นะครับแล้วเขาก็ มา ทำเป็นฟุตบาทคืนให้กับ ประชาชนนะครับ แล้วก็ผมดูจากคลองแล้วเนี่ย ต้องให้เครดิตกทมเลยว่าคลองเขาปัจจุบันนี้น้ำนี่ใสมากเลยนะครับ น้ำใสและน้ำไม่มีกลิ่นด้วยนะครับ นี่อันนี้เป็นผลงานของกทม นี่เราต้องให้เครดิตเขาเลย นะครับ ตรงข้ามนั้นก็จะเป็นตึก FYI Center ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ตึก FYI ก็ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยครับ ต้นปี 2568ตลาดลาวก็ได้ถูก ให้ยกเลิกแผงค้านะครับ ในการค้าขาย นะครับ นี่เราให้ดูป้าย ตรงนี้จะเขียนว่าตลาดคลองเตยนะครับ ถ้าเกิดใครผ่านไปใครผ่านมาแถวๆถนนพระราม 4 ณ จุดนี้ ก็จะ วิ่ง มาจากกล้วยน้ำไทยก็จะวิ่งเข้าไปใน สีลมสารแดงซ้ายมือก็จะเจอป้ายตลาดคลองเตย นะครับ ปัจจุบันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะปู พื้น ฟุตบาททางเดิน ใหม่ อย่างสวยงาม แล้วก็ที่ผมได้ข่าวมาก็คือว่า ตัว ทางเขตนะครับ ทางเขตคลองเตย ก็จะ ย้ายนะครับ ป้ายรถเมล์ที่อยู่ตรงก่อนถึงไฟแดงนะครับ น่าจะย้ายมาอยู่บริเวณ ก่อนถึงไฟแดงก็น่าจะอยู่ประมาณณจุดใดจุดหนึ่งนะครับ ที่อยู่ทางด้านนู้น เพื่อเป็นการ แบ่งเบา ภาวะรถติดนะครับ ซึ่งการที่มีป้ายรถเมล์ไปจอดอยู่ตรงนั้นน่ะก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งของ การที่ทำให้รถติดนะครับผมทางด้าน ก่อนถึงไฟแดงนะครับ เขตเขาก็จะ ย้ายป้ายรถเมล์นะครับ ที่มีรถสามล้อจอดอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็จะย้ายเข้ามา ให้มันถึงอยู่ในบริเวณก่อนถึงไอ้สะพานไก่เนี่ยนะครับ เท่าที่ผมสอบถามมา ถ้าไม่ผิดพลาดนะครับ นี่เราให้ดูน้ำที่ไหลมาจาก ศูนย์สิริกิติ์น้ำที่ไหลมาจากสุขุมวิทต่างๆลอดใต้ถนนผ่านมานะครับ ตรงไผ่สิงโตเนี่ยตรงเนี้ย นะครับ ไหลจากผ่านใต้ถนนนะครับ ก็จะโผล่มาทางด้านนี้ นี่ ก็จะโผล่ตรงนี้เลย นี่ นักต่างชาติดูนักท่องเที่ยวต่างชาติดูไปก็คิ้วย่นไป นี่ใสแล้วนะครับ <laughs> นี่ณจุดนี้นะครับที่เรายืนอยู่ ก็จะเป็นตลาดลาวทั้งเส้นเลย นะครับ ก็ปัจจุบันก็ เป็นสภาพแบบนี้ไปแล้ว ก็คือมีการ ให้ผู้ค้าแผงค้าต่างๆย้าย เข้าไปในตลาดนะครับ นี่ ก็จะเหลืออยู่ กระจุกหนึ่งครับ ก็คือจะเหลืออยู่ประมาณตรงเนี้ยตลาดลาว ก็คือจะเหลืออยู่ประมาณโซนนี้ นี่จะเหลืออยู่ประมาณโซนตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ เดินดูตรงป้ายรถเมล์ ที่ทางเขต เขาจะย้ายนะครับมีโครงการจะย้ายจาก จุดเดิม ให้ไปอยู่ ทางด้านนู้นนะครับ ตรงนี้พวกเราจะเห็นมีรถสามล้อจอดอยู่ ครับ สามล้อก็จะจอดเป็นแถวแบบนี้เลย จอดรอรับลูกค้าพ่อค้า แม่ค้า
โอ้ยประมาทนะ ประมาทพูดว่าอยู่
นี่ เดี๋ยวพวกเราเห็นว่าป้ายรถเมล์เก่าจะอยู่ด้านนี้ จะอยู่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นตรงนี้เลย ครับ โตอยู่ก่อนถึงไฟแดงตรงนี้ก็จะมีเซเว่น ตรงนี้ก็จะมีเซเว่น นะครับ มันก็จะอยู่ห่าง ตรงไฟแดงนี่ประมาณ50 เมตรได้ เพราะว่าเวลาที่รถวิ่งมาเนี่ย แล้วรถก็จะมาจอด รอรับส่งผู้โดยสารเนี่ยณจุดเนี้ย มันก็จะทำให้ เกิดการแบบ ติดของรถซึ่งรถก็ไม่สามารถจะเลี้ยวซ้ายได้ ตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้รถติด เพราะว่าเส้นนี้ขึ้นชื่อว่า เป็นเส้นที่รถติด แบบสาหัสสากรรจ์เส้นหนึ่งเลยนะครับ ในช่วงเวลาตอน เย็นนะครับ ช่วงเลิกงาน ป้ายรถเมล์ตรงจุดนี้ ทางเขตเขาก็จะย้าย กระทบเข้าไปแค่อยู่ด้านหน้านู้นก่อนแล้วตรงนี้ก็จะยกเลิกป้ายรถเมล์ตรงนี้ไปนะครับเพื่อจะเป็นการ บรรเทา ภาวะรถติดของ เส้นพระราม 4ตรงนี้ เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตึก FYI นะครับ Center แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็น ตึก อยู่ที่อยู่ตรงข้าม เขาเรียกว่าตึกอะไรพาคิวอ่ะ ตรงถัดไปก็จะเป็นเมดพาร์ค ก็คือตรงนี้เป็นเส้นพระราม 4ตรงนี้ก็จะเป็นไฟแดง ซึ่งบางเวลานะครับ ผมเคยผ่านทางเส้นเนี้ย ขับรถอยู่ตรง ตรงหน้าช่อง3อ่ะ อยู่แถวๆช่อง3วิ่งมา ตรงไฟแดงเนี่ยบางทีใช้เวลาประมาณเป็นชั่วโมงเลยนะครับ มันติดแบบติดเกินความจำเป็นอ่ะ ติดมาก ดีมากถ้าเกิดว่าเขาจะ มีการปรับปรุงหรือว่าย้ายป้ายรถเมล์คือทำอะไรก็ได้ที่มันช่วย ให้การเดินทางมันสะดวกแล้วก็ รถไม่ติด แล้วก็ ช่วยแบ่งเบา ภาวะรถติด หน้าถนนเส้นนี้ถ้าเป็นไปได้จะดีมากเลย โอเค วันนี้ผมก็พาพวกเรามา อัปเดตนะครับตลาดลาวนะครับณปัจจุบัน แล้วก็พามาดูโครงการของ เขตคลองเตยนะครับ ว่าเขาจะมีโครงการที่จะย้ายรถเมล์นะครับย้ายป้ายรถเมล์ตรงนี้ไปอยู่ ก่อนที่จะถึงตรงนี้ แล้วก็ยังไงก็ฝากพวกเรานะครับ ที่เข้ามาดูช่องที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจ ให้กับผมด้วยนะครับ ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์ว่างๆเข้ามาคอมเมนต์ได้ ยังไงก็ ค่อยพบกันคลิปต่อไป ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย